มาเลยมาเลย
ได้อีกได้อีก
มาอีกนะโน้ตโน้ต
ได้สองคน
สองคน
ตอนนี้เรากำลังจะกลับกันแล้วนะครับ เรากำลังจะกลับ เราจะกำลังจะลงไปแล้วนะครับ เอาครับผม
ได้
ชอบดูก็ได้
เร็วหนูอะแป๊บเดียว
คือมันมัน
ต้องเป็นเย็นๆมันร้อน
ก็ไม่ยาวเท่าไหร่นะสั้นๆนะ
มาช่วงอาทิตย์ที่ตกดินนะเนาะ
ถ้ายาวก็จะดูน่ากลัว
เอามาเจ้าเนี่ย
เด็ดโอนคนคนนี้มาเนาะ
เป็นไงความรู้สึก สนุกปะ สนุกไหมความรู้สึก
สนุก
ความที่แบบ
สนุก
ย่านบ่ย่านบ่
ไม่ยาก
แต่แต่มันมองความเสียวความสูงเลยความสูง
เที่ยวไหม
ใช่
ปกติเราสองชั้นสามชั้นก็เสียวเลย
พี่เปียกปกติเราก็คิดว่ากระจกมันต้องแตกไง
กระจกกระจกมันคงหนานะ
แต่ถามก็ดูว่าจากพื้นน้ำเนี่ยขึ้นมาในเท่าไหร่แปดสิบเมตร
ถ้าเราตกไปแล้วจะเกิดอะไรก็ในน้ำ
เหมือนจะไม่ถึงแปดเมตร
อย่าไปคิดมันตกก็ตกไปเลย
ไอ้ไม่คิดอย่างนั้นแล้ว
แต่ไม่แตกมันหนาแข็งหนา
มันหนา
คานมันมีคานรับรองรับช่วงมันแต่ละช่วงละช่วงไง ความเสียวแหละ เราเสียว
ไอ้น้อยไปทางไปทางไหนเลยวะออกมาแล้วอะ หาไม่เจอเลย
แป๊บเดียวร้อนๆเลยเนาะ เห็นแป๊บเดียวนะ เราซื้อของ
ขึ้นลงขึ้นทางลง
ไม่
วันนี้เราเราเชียงคานเนาะ
ลงจากเขานะครับ ยอดเขาเลยนะเราขึ้นไปนะครับ
คืนก็ไปกินกุ้งฝอยปิ้ง
ยอดเขา
กับข้าวเหนียว
สิบกว่า
กุ้งฝอยทอด
ปิ้ง มันเสียบไม้อ่ะ ไม้ละยี่สิบอ่ะอร่อยเค็มดี
ไม้เดียวพอแล้ว
ไม้ละยี่สิบบาทใช้ไม้เดียวพอเลย
ข้าวเหนียวด้วยจบ
ปิ้ง
จะมีรถทัวร์มาเรื่อยๆนะนี่นะครับหลายทัวร์เลยครับ ประมาณ สี่ห้าคันนะครับ ทัวร์มาลง
ถึงแล้วเนี่ย
ก็จะมีร้านของฝากนะครับ ร้านของฝากเรา ซื้อน้ำกินหน่อย ซื้อน้ำกินหน่อยมีตังค์ไหม อ่ะ นู่นนะครับรถทัวร์ครับ
ได้คนละคู่ตั๋วคนละใบแล้วเดินเลยนะครับ
พี่ที่มาบัสสีขาวสีเขียว
รถไปแล้วครับนะครับเดินตามถนนไปเลยครับ ได้ตั๋วเดินตามถนนเลยนะครับได้ตั๋วเดินตามถนนไปจะมีคณะกรรมการเรียกท่านขึ้นรถอยู่นะครับ
แล้วก็อยากไปขายแทนที่จะอยู่ไม่ได้
ก็มีร้านถ่ายรูปเหมือนทั่วไปที่เราไปเที่ยวทั่วไปนี่นะครับ ร้านถ่ายรูป นู่นนะครับรถทัวร์ครับ รถทัวร์เข้ามาทั่ว ทุกจังหวัดนะครับ เข้ามาเที่ยวกัน มันก็ได้บรรยากาศตื่นเต้นไปอีกอย่างหนึ่งนะครับ
อะไรเราจะติดต่อทางโทรศัพท์นะครับคณะกรรมการเราจะติดต่อนะครับ เบอร์โทร เบอร์โทรต้องเขียนครับจำเป็นต้องเขียนนะครับ อาจจะติดต่อกันทางเบอร์โทรนะครับ
ครับคลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ